ก่อน
ช่วยไหม
เออใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยวลงอันนี้ลงนะครับ
ลมก็หยิบลูกอ่อนใจเย็นลูก
อันนี้ลงนะครับ ต้าเหนิงจะเอียงเอาเอียงเอาเอียงข้างไหมครับ หรือไม่งั้นเอาเอียงข้างไม่งั้นต้าเหนิงจะ
ต้องขยับอีกอ่ะ
ไม่ไม่งั้นต้องขยับมาอีกครับ
ยืนข้างล่างอยู่นี่ ใช่
อ่าไม่งั้นถอยมาอีกครับ
อย่าเพิ่ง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 ระวังระวัง
อ่ะมา
เอาประมาณตรงนี้ ไม่เป็นเป็นนี่เลย นี่เลยนี่เลยยืนตรงกลาง
เอาไว้ลงลูกไม่เอาได้อยู่ เติบ เปิบ
ตรงนี้เข้า
ขอโทษได้ปะล่ะ วุ่นวายเนาะ โอเคไปลุย
ให้ให้ยืนตรงกลางนี้นะพี่เว้นตรงกลาง
อ่า แป๊บนึงนะครับ
ไม่งั้นมันจะยืนมันจะยืนตรงกลางไม่ได้พี่
ไม่ได้
ต้องเว้นตรงกลางไว้
หนูได้หนูได้
ได้ไหม มันจะติดมันจะติดหน้าอก
หนูได้หนูได้
โทษนะครับ อ่ามี
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
ได้นะครับ
เอาไหน
พร้อมนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว อ่ะพอไป
เอ๊ะสวัสดีครับ
พี่ต้าเหนิงครับพูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารแมว
ค่ะก็วันนี้เราอยู่ที่บูธกินโนกันนะคะก็ปีนี้ความพิเศษคือกินโนก็คือมีอาหารมาใหม่สามสูตรที่เปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยค่ะคือสูตรแรกจะเป็นดูแลก้อนขนนะคะแล้วก็สูตรที่สองก็คือลดการสำรอกแล้วก็สูตรที่สามสำหรับแมวที่อายุเจ็ดปีขึ้นไปค่ะ
แต่ละสูตรมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ก็คืออย่างแรกก็จะเป็นเรื่องก้อนขนใช่ไหมคะว่าเวลาที่แบบแมวมีขนจะทำให้แบบแมวขนฟูแล้วก็เหมือนว่าลดการที่แบบขนเขาจะหลุดร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สูตรที่สองคือสำรอกคือเวลาที่แมวเขาเลียขนนะคะมันก็จะแบบ เขาก็ชอบเหมือนแบบอ้วกออกมาเป็นขนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำให้แบบการอ้วกของเขามันแบบสำรอกออกมาได้แบบได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับแมวที่อายุเจ็ดปีสุดท้ายเนี่ยคือพอยิ่งแมวอายุเยอะค่ะเขาจะยิ่งมีแบบหลายอย่างที่ต้องดูแลเช่นแบบอาจจะเป็นเรื่องอาหารการกินที่เราต้องแบบมาดูแลค่าอาหารที่มันไม่เป็นแบบสูงเกินให้ไตเขาทำงานได้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างตัวพี่ต้าเหนิงที่เป็นคนรักแมวอยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะแนะนำคนดูที่แบบต้องเลือกผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ ก็จริงๆกินโนก็ก็ดีมากๆค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขามีทั้งโปรตีนครบแล้วก็มีโอเมก้าช่วยบำรุงทั้งแบบกล้ามเนื้อของแมวแล้วก็เอ่อขนก็ด้วยก็คือถ้าเกิดเลือกกินโนแล้วคือสุขภาพดีแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเขามีตัวปลาคาซึโอบุชิค่ะที่เป็นตัวที่ช่วยทำให้แมวเนี่ยอยากกินอาหารมากขึ้นถ้าเกิดใครที่มีแมวที่แบบไม่ค่อยอยากกินอาหารหรือว่าเลือกกินตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย
สุดท้ายให้ฝาก
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์กินโนด้วยนะคะนอกจากจะมีอาหารเป็นแล้วเนี่ยก็จะมีขนมแมวเลียด้วยแล้วก็มีอ่าที่เป็นเหมือนเจลลี่ด้วยที่เป็นแบบเหมือนแมวเลียค่ะก็อย่างที่บอกวันนี้เราเปิดตัวสามสูตรใหม่นะคะมีสำรอกนะคะแล้วก็มีดูแลก้อนขนแล้วก็สำหรับแมวที่อายุเจ็ดปีขึ้นไปค่ะ
ต้าเหนิง อาการอักเสบ เรากระดูกเป็นยังไงบ้าง
หมอนรองกระดูกเอ่อเพิ่งไป เอ็ม อาร์ ไอ มาล่าสุดก็บวมลดลงค่ะดีดีขึ้นค่ะ
ก็คือตอนแรกที่เราบอก
หนูดูแก่เลย
ตอนแรกที่เราบอกว่ากลัวจะต้องผ่าตัดก็คือไม่ต้องแล้ว
เอ่อหนูไม่ได้ผ่าตัดแต่ว่าเราเหมือนเราเจาะฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในกระดูกให้มันช่วยพยุงอาการไปแล้วค่ะ
แล้วที่มันมีอะไรที่ต้องระวังมากกว่าเดิม
จริงๆมันก็จะเหมือนแบบ ไม่ให้ใส่ส้นสูงไม่ให้กระโดดเยอะไม่ให้วิ่งเยอะแบบพยายามขยับตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้อาการมันกำเริบบ้างไหม
เออก็มีช่วงไหนที่แบบเหมือนทำงานเยอะๆหรือว่าใช้ที่มันหลังเยอะหรือกระแทกก็จะปวดบ้างแต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบไม่ได้ใช้เยอะก็ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น
พยายามค่ะ
การทำงานเรามี
ใช่เพราะว่าก็ต้องทำทุกอย่างใช่ค่ะ
แต่เราไม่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 ได้ชินกับมันเราก็ต้องมีความแบบไอ้นี่นิดนึง
มันมันก็มีความแบบ ชินเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าปวดรำคาญปะ
อ่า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 
มันก็จะเหมือนแบบพอเราแบบเป็นเรื่อยๆเราก็จะเริ่มรู้ว่ามันจะมาประมาณนี้แต่ว่าพอหนูฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในในหลังมันก็เหมือนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแนวโน้มมันเป็นยังไงต้องรักษาแบบขาดเลยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นแล้วเป็นเลยค่ะแต่ว่ามันก็จะเหมือนพยุงไม่ให้มันแบบเป็นหนักกว่าเดิม
ฮะ ไม่มีการแบบว่าผ่าตัดหายอะไรอย่างเงี้ยเลย
จริงๆมันก็มีเป็นไปถึงผ่าตัดแต่ว่าหนูยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นแล้วก็จริงๆเหมือนเท่าที่เท่าที่รู้จากหมอคือถ้าหมอนรองมันเคลื่อนแล้วค่ะมันก็คือ มันก็คือเคลื่อนเลยอะไร
อย่างตอนนี้เราเตรียมใจไว้ไหมเพราะมันต้องต้องผ่าแน่นอน
เออเออหนูยังไม่ถึงขั้นผ่าใช่
เออ แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้ก่อน
หรือคุณหมอบอกว่าอาการเรา
ก็ก็คิดว่าถ้ามันได้เป็นแล้วในอนาคตถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันอาจจะไปถึงขั้นนั้นแต่ว่า ก็อืมอยู่ตอนนี้เรายังโอเคอยู่อะ
ระยะเวลาในการใส่ส้นสูงแบบวันหนึ่งเราต้องแบบลดลงไหมแบบเมื่อก่อนอาจจะแบบหลายชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้อาจจะแบบน้อยลง
จริงๆก็พยายามค่ะหมายถึงว่าพอเสร็จงานแล้วก็จะไม่ใส่ไม่ใส่ส้นเลย
มันมีผลต่อการทำงานบ้างไหมคะอย่างเช่นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูถ่ายพุทธานาคีที่เป็นหนังหนังบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะ
อ่าอ่า
หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกซีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันหลังจากนี้
แล้วอย่างงานเดินแบบต่าง
ก็ถ้าแบบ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 หนึ่งก็ยังไหวค่ะแต่คือจริงๆก็ไม่ควรแต่ว่าก็ ก็เหมือนพยายามออกกำลังกายให้ให้ตัวเองแข็งแรงพอที่จะทำงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าหลังจากนี้ก็คือเรื่องงานมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าสุขภาพก็ save เราด้วยไหม
ก็ไม่ไม่ค่อยนะคะหมายถึงว่าส่วนมากก็จะทำงานที่อยากทำแล้วก็ชอบแต่ว่าก็จะมาเลือกพยายามแบบ save ตัวเอง
อ่า
ขึ้นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างมันหลายเดือนแล้วเนี่ยเราพอทำใจได้หรือยังที่จะต้องอยู่กับมันไปทั้งชีวิตอะไรเงี้ย
ที่จริงหนูทำใจได้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้แบบใจสลายขนาดนั้น
ไม่ได้กลัวกังวลอะไรเลยใช่ไหม
ก็กังวลเพราะว่าเจ็บแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ ร้ายแรง
อ่า
ขนาดนั้นคือมันก็ร้ายแรงแต่ว่าหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นแล้วทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วทางเจเป็นไงบ้างเจเขาดีขึ้นไหมหรือว่าพอวังเหมือนกัน
เจเขาเป็นพี่เป็นประสบการณ์แบบมาก่อนเขาก็เลยยิ่งชิลขึ้นไปใหญ่เลย
เออ เออก็คือใช้ชีวิตด้วยกันแบบเดียวกัน
เขาเป็นหนักกว่า
อาการของเขาเป็นไงหมายถึงว่า
ของหนูเลื่อนไปสองเจเลื่อนสองฉีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนเขาเป็นมาในระยะเวลาที่นานเขาก็จะค่อนข้างปรับตัวได้มากกว่า
เหมือนพอเราบอกว่าเราไม่สบายแบบว่าเป็นเอ่อโรคนี้อ่ะหลายคนมองว่าอุ๊ยอายุแบบหลายๆคนก็ระวังตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ คือตอนแรกหนูก็คิดว่ามันเกิดขึ้นยากในวัยพวกหนูเลยค่ะแต่ว่าจริงๆพอไปเจอหมอแล้วก็เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกวัยอะค่ะยิ่งแบบถ้าเรามีกล้ามเนื้อตรงคอมันโซ่ที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเวลาที่เราแบบอาจจะใช้หลังนานหน่อยแล้วเหมือนเราเอี้ยวตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเกิดจากการเอี้ยวตัวผิด ใช่ ก็เกิดขึ้นได้
หมดแล้วหมดแล้วมั้งหมดแล้วหมดแล้วโอเคพอแล้วเดี๋ยวยื่นนะเดี๋ยวยื่นนะ
เอาแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยื่นนะ
อ่าจริงๆ
หนูควรขึ้นไปข้างบนไหม
ได้ถ้าเรามีคนไป
ใช่ไหมข้างบนได้เนาะ
ไป
ได้